สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการวางกลยุทธ์เพื่อการสอบ admission และสอบตรงให้ได้ผล 100% เอาล่ะ ทำไมถึงต้องทำคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ย ที่พี่ทำขึ้นมาก็เพราะว่า จากที่พี่สอนน้องๆมาประมาณ 11 ปีแล้วเนี่ยนะ คือ มันไม่ได้มีแค่เรื่องเกี่ยวกับฝีมือเท่านั้นที่ทำให้เราสอบไม่ได้ นะ สอบไม่ติด แต่มันเป็นเรื่องของการ ขาดการวางแผนนะ และการวางแผนนี่ก็คือการวางแผนชีวิตนั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าเฮ้ยปัญหาของเด็กส่วนใหญ่ที่ สอบไม่ติดเนี่ย เพราะอะไรนะ น้องๆหลายๆคนเนี่ย จะเกิดสภาพแบบนี้ขึ้นนะครับในช่วงประมาณม.5 ม.6 นะม.5 อาจจะไม่เกิดมากแต่ม.6 นี่เกิดมากคือมึนอึนนะครับเป็นเพราะว่า มันรู้สึกไม่ทันแล้วนะเยอะไปหมด นะครับเยอะมากแต่ว่าก็ไม่เคยมาวางแผนเป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะครับเกิดจากการที่อะไรนอกจากการขาดการวางแผนแล้วเนี่ย เรายังชอบทำกิจกรรมที่มันไม่สร้างประโยชน์นะฮะอย่างเช่นอะไรคือกิจกรรมเราค่อนข้างเยอะอย่างตัวพี่สมัยเรียนก็จะมีพวกการเตะฟุตบอลนะกีฬาสงกีฬาสี อะไรพวกนี้ต่างๆนานาเยอะมากนะ แต่สมัยนี้ น้องๆหลายๆคนปัญหาที่พี่เจอบ่อยๆนะ คือ สิ่งเร้ามันเยอะติดสมาร์ทโฟนติดเกมติดนู่นติดนี่นะครับซึ่งไม่แปลกเขาก็เป็นกันทุกคนแต่คนที่ควบคุมตัวเองได้ต่างหาก นะครับถึงจะเป็นคนที่ ชนะในเกมนี้นะเรามองมันเป็นเกมนะการสอบเนี่ย นะคือมันเป็นเกมที่เราต้องวางแผนด้วยไม่ใช่แค่ไปเรียนพิเศษเสร็จแล้วก็ คิดว่าถึงเวลาสอบเดี๋ยวก็ทำได้เองไม่จริงอย่างแรงเลยนะเพราะว่าถ้าเราไม่วางแผนก็จะกลับมาที่รูปนี้เกิดอาการมึนงงและอึนนะครับโอเค เรามาดูกันต่อ ภาพนี้พี่เอาภาพนักวิ่งมาราธอนมาให้ดูคือการสอบเนี่ย การสอบเข้าไม่ว่าเป็น admission หรือสอบตรงหรือของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะคณะไหนด้วยนะมันเหมือนอาการวิ่งมาราธอนเหมือนยังไง เหมือนเพราะว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเก่งนะก็จะสอบได้ก็จะวิ่งเข้าได้พูดผิดนะก็จะวิ่งเข้าเส้นชัยได้ไม่ใช่นะเราต้องซ้อมอย่างหนักนะ แล้วกลุ่มคนเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นน่ะที่จะวิ่งเข้าได้ภายในเวลาที่กำหนด เป็นอันดับแรกๆนะยกตัวอย่างเช่นคนวิ่ง 1,000 คนเนี่ย คนที่เข้า100คนแรกเนี่ย มันต้องผ่านการฝึกมาอย่างดีเท่านั้น นะครับและไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดนะเพราะการวิ่งมาราธอนเนี่ย ไม่ได้เน้นที่เร็วนะ เน้นที่ว่าความสม่ำเสมอ นะครับ เรามาพูดกันว่าเฮ้ยเราเห็นปัญหาแล้วปัญหาของเราเนี่ยคือขาดการวางแผนนะและทำกิจกรรมที่ไม่สร้างประโยชน์บ่อยๆซึ่งเป็นเขาเรียกว่าหายนะเลยนะกิจกรรมอย่างเช่นเล่น Facebook Instagram Twitter นะ เล่นเกมติดเกมติดละครนะครับ นะอันนี้ ต้องควบคุมตัวเองให้ได้เรามาดูกันว่าเฮ้ยวิธีแก้ปัญหามันคืออะไรบ้าง นะวิธีแก้ปัญหาไม่ให้เกิดความมึนได้อย่างแรกนะเราต้อง list สิ่งที่ตัวเองต้องทำเพื่อเป้าหมายของเราก่อนเป้าหมายของเราคือการสอบใช่ไหมการสอบของเราเนี่ย เราต้อง สอบวิชาอะไรบ้างเนื้อหาอะไรบ้างนะครับซึ่งพอเรา list ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเยอะมาก เยอะมากนะอย่าเพิ่งตกใจพี่ยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันถ้าเป็นเด็กถาปัตย์เนี่ยอันนี้พี่ใช้โปรแกรม Google Keep นะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google นั่นแหละ คือมันก็สะดวกดี เนี่ยอย่างเช่นโหถ้าเกิดว่า เลขวิชาเลขนะ สิ่งที่เราต้อง เรียนเพื่อการสอบเนี่ยโคตรเยอะนะครับ list ออกมาปุ๊บตกใจ นะ ไม่ใช่แค่เลขด้วยสิมีฟิสิกส์มีอังกฤษมีอันนี้เป็นของแบบเด็กถาปัตย์นะก็จะมีแบบ เด็กถาปัตย์ต้องมีแบบวาดภาพ perspective นู่นนี่นั่นนะ ไหนจะมีวิชาการอีก พอ list ออกมาปุ๊บงานเข้าซวยแล้วตูเหลือเวลาอีกไม่ถึงปีทำอย่างไรดีนะ อย่าเพิ่งตกใจ เรามาเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราต้องทำก่อนนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราจะสอบเข้าถาปัตย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะไปโฟกัสที่วิชาสังคมชีวะเอ้ยมีจริงๆนะน้องๆที่มาเรียนกับพี่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยโฟกัสผิดจุดคือไปโฟกัสที่วิชาอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้เกี่ยวโยงกับการสอบของสถาปัตย์หรือว่าของทางสายมัณฑนศิลป์แต่ก็จัดหนักจังเลยเรียนพิเศษจริงเลยนะครับเสร็จปุ๊บ มันก็มั่วไง มั่วเสร็จมันก็สอบไม่ได้ไงนะ ต่อมาพอเราทำ list ออกมาแล้วเนี่ยว่าเราจะต้อง สอบอะไรบ้างแล้วนะ เราต้องทำปฏิทินเลยนะ อาจจะเข้ามาในปฏิทินแบบนี้ก็ได้เอ้ยเราต้อง list ไปเลยว่า เอ้ยอย่างเช่นวันอาทิตย์นะหลังจากที่วันเสาร์เราไปเที่ยวเปื่อยๆมาแล้ววันอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวเจอกัน วาด perspective 2 รูปนะ อย่างนี้นะครับวันจันทร์ไปเรียนกลับมาแล้วมึน ไม่ได้แล้ว นะ วันอังคารขอเริ่มต้นใหม่นะครับ ตรีโกณมิตินะ เจอกัน เขียนถูกปะวะ <laughs> สักครู่นะ โอเคช่างมันเถอะนะครับ วันพุธนะวันพุธเจอกันเลยฟิสิกส์นะครับ นะ วันพฤหัสเจอกันภาษาอังกฤษ นะครับ วันศุกร์หยุดนะครับต้องเตะบอลนะตอนเย็นต้องเตะบอลวันเสาร์ไปเรียนพิเศษอย่างเหนื่อยวันอาทิตย์ก็เรียนพิเศษอย่างเหนื่อยแต่กลับบ้านมาเจอกันแน่ sketch design นะครับ ในระหว่างที่เรียนอยู่วันธรรมดาทำไงพักเที่ยง วาดคน สัก5คนแล้วกัน วันอังคารทำไง สเก็ตรถ3คัน ทำอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆนะแล้วมีเวลาพักให้กับตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าจะยัดทุกอย่างเข้ามาในทุกๆวันนะซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะดีมากอย่างน้อยเนี่ยให้ตัวเองมีเวลากลับมาทบทวนบทเรียนหรือว่าให้ตัวเองมีเวลา มาทำแบบฝึกหัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกข้อสอบย้อนหลังหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็ดีนะถ้ามีเวลาทำทุกวันวันละสัก2ชั่วโมงเนี่ยซึ่งสมัยที่พี่อยู่ม.6 เนี่ย พี่ก็ทำเป็นประจำแต่ไม่ทุกวันแต่เกือบทุกวันต้องใช้คำว่าเกือบทุกวันเพราะว่าบางวันเราก็ต้องพักบ้างนะต้องออกกำลังกายต้องอะไรสักหน่อยเพราะว่าถ้าอ่านหนังสืออย่างเดียวก็เครียดเกินนะครับ นะหลังจากที่เราทำปฏิทินเสร็จแล้วเนี่ย นะ และเรา list เอาไอ้สิ่งที่เรา list ออกมาแล้วเนี่ยว่าเราจะต้องทำอะไรเรียน บทเรียนไหนที่เราต้องใช้บ้างในการสอบเนี่ย list เข้าปฏิทินของเราซะ เสร็จแล้วจะเห็นว่าเราอ่ะเหลือเวลาเท่าไหร่กว่าถึงจะถึงวันที่สอบเนี่ย พอ list ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเราวิกฤตหรือเปล่าถ้าเราวิกฤตเนี่ยเราก็ต้องเพิ่ม จำนวนของสิ่งที่เราต้องอ่านต่อวันเนี่ยมากขึ้น เข้าไปอีก นะครับไม่ใช่ว่าพอเห็นว่าวิกฤตปุ๊บโอ้เฟลจบละไม่ทำมันละ ยิ่งวิกฤตยิ่งต้องทำนะครับเสร็จปุ๊บไม่ใช่ว่า list ออกมาแล้ว ก็ list ไปงั้นๆแหละถึงเวลาเอาเข้าจริงเฮ้ยละครมาแล้วต้องไปดูก่อนอย่างนั้นก็ไม่ได้ เราต้องทำมันจริงๆกัดฟันนะครับหลับหูหลับตาทำมันเข้าไปกัดฟันเฮ้ยกลับมาบ้านปุ๊บเนี่ยอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเสร็จ สิ่งแรกที่ต้องทำปิดมือถือซะ นะ ปิดมือถือเอา iPad ไปอยู่ห่างๆปิดคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้อย่างแท้จริง นะไม่อย่างนั้นมันก็จะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีเหลือแค่6เดือนก่อนสอบแล้วงานเข้าแล้วตูนะครับ แต่ว่าพี่จะต้องเตือนอย่างนี้ก่อนนะไม่ว่าเราจะวางแผนยังไงแล้วเนี่ยถึงเวลาจริงเนี่ย มันก็จะไม่ได้ไปตามแผนเป๊ะๆอย่างนั้นหรอกบางครั้งเนี่ยเอ้ยเรา วางแผนไว้แล้ววันนี้จะทำข้อสอบย้อนหลัง ของฟิสิกส์นะ ปี56ปึ๊บ อ้าวตายห่าแล้วใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วว่า2ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเหลือเวลาอีก เอาเว้ย ไปวาดภาพ perspective อีกสักนิดนึงแล้วกัน ปึ๊บ นะครับเสร็จปุ๊บ เอ้ย วันรุ่งขึ้น เอาละเว้ยวันนี้ฝึกทำข้อสอบย้อนหลังภาษาอังกฤษปี53นะ ตายแล้วทำแล้วมึนใช้เวลาเยอะกว่าที่คิดต้องกลับมาอ่าน vocab ต้องมาอะไรเพิ่มอีกอ้าว โอ้โหมึนแล้วครับ บางครั้งเนี่ยนะเราทำปฏิทินมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการบอกตัวเองว่าเราจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ในการที่จะเตรียมตัวสอบแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องฟิกซ์นะต้องยืดหยุ่นกับมันบ้างเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยวินัยสำคัญ <coughs> วินัยสำคัญคือเรื่องของการจัดตารางชีวิตตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำจนเราเรียนจบมัธยมมาแล้วเนี่ยเข้ามหาลัยก็ต้องทำนะเข้ามหาลัยเสร็จเรียนจบออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตจริงก็ต้องทำซึ่งที่พี่เอาเรื่องนี้มาพูดก็เรียกว่าไงอ่ะเหมือน เราผู้ใหญ่คุยกันแล้วนะ คือมันต้องรู้จักวางแผนแล้วโตแล้วแล้วก็ เป็นสิ่งที่น้องจะต้องเอาไปใช้ จนเราแก่เลยแหละนะในชีวิตการทำงานจริงๆในโลกของความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้น นะแล้วก็ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยตัวเองอยู่ม.6 แล้วยังไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรเลยจะไหวเหรอพี่ต้องเตือนอย่างนี้ก่อนว่า บางคนมาเจอพี่เนี่ยเหลือเวลาไม่ถึงเดือนจะสอบแล้วถามว่าหนูจะเข้า มัณฑนศิลป์ได้ไหม พี่จะตอบยากมากคือถ้าตอบว่าไม่ได้เนี่ยเผอิญว่าน้องคนนี้ดันเป็นซุปเปอร์แมนขึ้นมา มันก็อาจจะได้แต่ถ้าพี่ตอบว่าได้เนี่ยบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะเป็นการทำร้ายน้องทางอ้อมเพราะว่า มันยากมากที่จะเรียนรู้ สิ่งต่างๆในเวลาอันรวดเร็วเพราะเราขาดการวางแผนมาตั้งแต่แรกไงแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเรามองดูแล้วเนี่ยเอ้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะต้องไปเข้าคณะอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบเอ้ยไม่ได้ใช่คณะในที่เราอยากเรียนจริงๆอ่ะไม่ใช่คณะที่เราแบบ จะ happy กับการเรียนนะเขาแล้วเราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย มันเสียเวลาไปปี2ปีแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าโอ๊ยไม่ไหวเว้ยเฮ้ยอยากจะซิ่วแล้วอย่างนั้นน่าเสียเวลากว่าสู้ถ้าเกิดว่าม.6 เรารู้แล้วเอ้ยมาถึงแล้วเราไม่ทันนะแต่เรารู้ว่าอาชีพนักออกแบบเนี่ยเฮ้ยเป็นอาชีพที่เราอยากเรียนนะเรียนจบออกมาเนี่ยคุ้มค่ากับที่ได้เรียนนะคุ้มเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับพี่ว่าเวลา1ปีที่เราเอาเวลามา นั่งตั้งใจศึกษานะครับเพื่อที่จะสอบในปีต่อไปเนี่ยมีค่ามากกว่าการที่แบบไปสอบมหาลัยอะไรก็ไม่รู้เรียนไปก่อนอย่างเงี้ย พี่ว่าไม่ได้เรื่องนะ ก็ต้องพูดตามตรงแล้วกันว่าซูเปอร์แมนก็มีอยู่จริงนะที่ประเภทว่าเรียนแค่เดือน2เดือนเนี่ยพื้นฐานถาปัตย์หรือว่าวาดเส้นมัณฑนศิลป์อะไรก็ตามเนี่ยแล้วสามารถสอบติดได้มันก็มีอยู่จริงแต่เป็นจำนวนน้อยมากนะครับ นะถ้าเรา คือถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะเป็นคนส่วนใหญ่คือพี่เป็นคนที่ไม่ได้เก่งนะแต่ เก่งไม่กลัวกลัวขยันคือพี่ขยัน นะครับและน้องๆที่เชื่อพี่หลายๆคนเนี่ย คือ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเซียนมาจากไหน แต่ตูขยันฉะนั้นเนี่ยการวางแผนเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนขยันนะสำหรับคนไม่ขยันยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่นะครับการวางแผน เรามาสรุปกันเริ่มต้นยังไงลิสต์สิ่งที่ตัวเองต้องทำออกมานะครับ ว่ามีวิชาอะไรบ้างที่เราต้องใช้สอบบทเรียนอะไรบ้างนะแล้วข้อสอบย้อนหลังอะไรบ้างพวกนี้ลิสต์ออกมาให้หมดนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยเรายังต้องทำอะไรอีกโคตรเยอะนะครับเสร็จแล้วเรียงลำดับสิ่งที่ต้องทำสำคัญมากที่สุดก่อนรีบทำก่อนนะครับรู้ว่าเราโง่ภาษาอังกฤษรีบแก้ปัญหาซะอ่านมันให้เยอะกว่าถ้าเกิดว่าเราเก่งเลขอยู่พอตัวแล้วแต่ดันโง่ฟิสิกส์เราก็ต้องโฟกัสฟิสิกส์ให้หนักนะครับให้มัน balance กันหน่อยนึงนะครับแล้วทำปฏิทินออกมาใส่ลำดับความสำคัญต่างๆลงไปในปฏิทินสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็ทำนะครับอันดับสุดท้ายคือต้องทำนะต้องมีวินัย ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ทำซ้ำไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดผลเองพี่รับประกันยังไงก็ได้ผล 100% นะครับ